ที่เราอาจจะรู้จักบ้างเอาลองไปดูนะวันนี้นะ อาจจะรู้จักบ้างรู้จักไหมคะ พระสงฆ์ ใช่ไหมเอ่ยพระสงฆ์ดีไหม เออมีพระสงฆ์อยู่ในใจหลายท่านของนักเรียนหรือนักเรียนไม่มีเลยพระที่ดีๆมีไหมคะ มี มี อันนี้เป็นพระอาจารย์กับกับเป็นใครก็ไม่ทราบท่านหนึ่งใส่เสื้อสีเขียวใครรู้จักบ้าง ใครรู้จักบ้าง อ้าวพระที่ใส่แว่นตานั่นคือใคร อ่าอันนี้คือคือพระ พระ คือ เรียกว่าอะไรนะคือคนดีเนี่ยก็มีหลายประเภทหลายรูปแบบถูกไหมคะอันนี้เป็นพระที่เทศสั่งสอน ให้ข้อคิดมีคติเตือนใจตั้งตนอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็เผื่อศีลเผื่อธรรมมาเผื่อให้กับพวกเราด้วยไม่มีโอกาสฟังเทศฟังธรรมก็อ่านหนังสือท่านได้ไหม ได้เราก็อาจจะทำไมคะโอ้นี่แหละเป็นคนดีของเราเลยอีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่ง ทราบรู้จักหรือเปล่า รู้จักไหมคะผู้ชายคนนี้ ไม่รู้จักอ่ะ รู้จักไหม โอ้ท่านเป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องทั่วโลกเลยในประมาณเด็กๆยังไม่เกิด สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ดอกเตอร์อาจองค์ชุมสายณ อยุธยาเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ ตอนนี้ท่านเป็นมีมีโรงเรียนมีโรงเรียนเป็นของท่านเองแล้วก็เปิดสอนแล้วก็มีหนังสือนิทานหลายเล่มหนังสือเขียนหลายเล่มมากเขียนในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะคะสั่งสอนเราแล้วก็ท่านเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ได้รับการยกย่องเป็นอาจารย์นะคะเป็นผู้บริหารเข้าร่วมโครงการ อะไรนะอวกาศไวกิ้งนานาชาติเป็นคนไทยที่มีความสามารถในการประดิษฐ์ขาของยานอวกาศที่เราเรียกว่ายานไวกิ้งที่ไปลงนอกโลกเนี่ย เนี่ยท่านเก่งมากนะอันนี้และท่านก็มีมีคุณสมบัติที่เป็นเป็นคนดีน่าชื่นชมถ้าเด็กๆได้มีโอกาสเด็กๆก็ลองอ่านหนังสือของท่านดูนะคะอย่างเช่น หนังสือที่คุณครูเอามาเล่าให้เด็กๆฟังบ่อยๆก็คือนิทานสีขาวนะคะนิทานสีขาวลองดูในนี้นิดนึงนะคุณครูก็ยืมมาจากห้องสมุดนี่แหละมันเป็นนิทานสีขาวอ่านแล้วก็ก็จะให้ข้อคิดคติเตือนใจ ทำให้เราเป็นเด็กดีได้มีหลายเล่มด้วยกันนะคะเอาละวันนี้ก็พอจะรู้จักแล้วเด็กดีครูดีบุคคลทั่วๆไปที่ดีก็ยังมีอีกเยอะถ้าเราไม่มีคนดีในสังคมมันก็จะอยู่ไม่ได้นะคะแต่ในสังคมนี้ก็จะมีทั้งคนดีแล้วก็คน ไม่ดีปะปนกันไปนะแต่ครูคิดว่าเด็กๆครูของครูที่ปลายทางน่าจะเป็นเป็นอะไรคะ เป็นคนดีทุกคนเลยเอาละลองเขียนนิดนึงอ้าวเขียน คนดีเขียนเลยค่ะหัวข้อคนดี ตกลงดีหรือไม่ดีเราเป็นคนดีไหมคะ เป็นอ้าวเป็นถ้าใครยังไม่เป็นเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วเราจะเริ่มแล้ว พอได้เขาเป็นคนดีมาบ้างแล้วว่าเป็นเด็กทำยังไง เป็นครูหรือคนทั่วไปทำอย่างไร ทีนี้เราจะดูเฉพาะเด็กๆก็แล้วกัน อ้าวตรงนี้เขียนให้หมดเลยเขียนให้หมดเลยเขียนคนดีแล้ว ขีดเส้นใต้สองเส้นแล้วก็เขียนว่าหมายถึงคนที่ทำความดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ทำในสิ่งที่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน มีคุณธรรมเป็นหลักในการดำเนินชีวิต เขียนได้ยังเอ่ย ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยได้แค่นี้แหละ คนดี หมายถึงคนที่ทำความดี ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็คือไม่ทำในสิ่งที่ทำให้ตนเองเดือดร้อนและผู้อื่นเดือดร้อนนั่นเอง ง่ายมากเลยทำอะไรก็ได้ที่ไม่ทำให้ตัวเราและผู้อื่นเดือดร้อน ง่ายไหม ดูเหมือนง่ายยังไงไม่รู้อย่างเช่นนักเรียนไปทิ้งขยะเนี่ย ถ้าลงถัง เราก็ไม่เดือดร้อนคนเก็บขยะก็ไม่เดือดร้อนแต่ถ้าไปถึงที่ถังขยะแล้วเด็กๆก็ เล่นปลาเป้าโยนปุ๊บลงไปในถังแต่เผอิญมันมันทำไมออกมา มันกระเด็นออกมา เรานี่แหละ เป็นยังไงใครเดือดร้อน เราไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่เพราะเราเดินเมินหน้าหนีแต่คนที่เดือดร้อนคือใคร คนเก็บขยะก็ต้องไปตามเก็บขึ้นมาเพื่อลงถัง ตกลงเป็นคนดีไหมถ้าเป็นแบบนี้ ไม่ดีไม่ดีนะ คนที่จะเดือดร้อนกับนักเรียนเนี่ยน่าจะมีถ้าเราทำไม่ดีปั๊บก็จะมีตัวเราผู้อื่นคือใครคะ ใครจะเดือดร้อนแทนเราได้บ้าง พ่อแม่จะเดือดร้อนเด็กๆเห็นไหมข่าวเกี่ยวกับเรื่องอ่า ขับรถจักรยานยนต์ซิ่ง บนถนน โอ้โหเป็นร้อยๆคัน ตัวเขาเองเขาเขาอาจจะคิดว่าเขาทำดีเขาสนุกสนาน แต่จริงๆแล้วมันทำให้ใครเดือดร้อนคะ ทั้งตัวเขาแล้วก็ผู้อื่นเดือดร้อนอันนั้นก็ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดี หรือเด็กๆไม่ตั้งใจเรียน โอ้โหมันเป็นไปหมดเลยเดือดร้อนหมดเลย ไม่ตั้งใจเรียนสอบผ่านไหม ไม่ผ่านขึ้นป ห้าได้ไหม ไม่ได้ เราเดือดร้อนอีกแล้วพ่อแม่เดือดร้อนไหม เดือดร้อนไม่เหมาะเลยเพราะนั้นการทำความดีคือไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน มีคุณธรรมเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ตรงนี้ดูเหมือนยากมีคุณธรรม ก็คือมีหลักธรรมที่เราเรียนเรียนไป อย่างเช่นขยันซื่อสัตย์ประหยัดสามัคคีเหล่านี้เป็นคุณธรรมหมดเลย นะเป็นหลักในการดำเนินชีวิต มีไหมเด็กๆมีไหมคะ มีหรือไม่มี เอาละนะง่ายๆเอาลองดูเรียบร้อยหรือยังเอ่ย ตกลงทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมเป็นคนดีนี่ทำได้ไหมคะ ทำได้นะทำได้พยายามเราต้องเราต้องขัดเกลาจิตใจของตนเองคนเราเกิดมาทุกคนย่อมมีความไม่ดีอยู่ในตัวด้วยมีความโลภโกรธความหลงอะไรแบบนี้สิ่งที่ไม่ดีมีในตัวทุกคนแต่ว่า มันแล้วแต่เราว่าจะข่มใจได้มากน้อยขนาดไหน ขัดเกลาได้มากน้อยขนาดไหนพยายามขจัดมันทิ้งไปเหมือนที่สุธีทำเมื่อกี้ถูกไหมคะเจอเงินหนึ่งร้อยอยากได้มาเป็นสมบัติของตัวเองมาก แต่อีกใจหนึ่งบอกว่าอุ๊ยไม่ได้ เราจะไปเอาของคนอื่นมาไม่ได้มันจะทำให้คนนั้นเนี่ยเขาเดือดร้อนเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเยอะมากสุธีก็เลยตัดสินใจเอาไปคืนแสดงว่าสุธีนี้ยอดเยี่ยมแล้วใช่ไหมเป็นเด็กดีสามารถข่มข่มความอยากได้ไว้ได้อันนี้แหละคือสิ่งที่สำคัญนะคะอ้าวต่อไป ทีนี้จะแนะนำแล้วเราจะทำอย่างไรในการทำความดีเริ่มต้นง่ายๆเอาเขียนเลยนะคะการทำความดี